บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนวันแดงเดือด
อ่าหมวยอย่าโอ้เอ๊ะทำอะไรอะฮะ
ค่ะหนูเก็บจานอยู่ค่ะ
เอาไม่ต้องมาเก็บจานแล้วไปล้างหม้อ
ล้างหม้อ
ไปล้าง
ป้าให้หนูล้างทุกวันเลยอะทั้งวันทั้งวันละล้างสามสี่รอบแล้วก็ล้างหม้ออยู่ได้
เอาลูกค้าเขามีมาเข้ากินทุกวันเนี่ยฮะหม้อเก่าๆเขาก็ไม่กินหรอกเข้าใจไหม
หนูล้างแล้ว
ไปดูแลเลยไปดูแลเลย
โอ้โห
เอาแขกเข้าล้างแล้วไปดูดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีคะ
ไดชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อชื่อไดค่ะ
รู้แล้วน้าถามว่าไดชื่ออะไร
ก็หนูชื่อไดค่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจกันผิดแล้วน้าถามว่าไดชื่ออะไร
ก็ถามหนูหนูก็ตอบว่าชื่อได
มึงมีปัญหาอะไรเหรอสาวเหรอ
ชื่อไดชื่อได
ก็รู้แล้วจะถามอะไรนักหนาเอาหมวยมานี่
ค่ะ
ไปล้างหม้อ
ล้างหม้ออีกแล้ว
หม้ออีกแล้ว
เมื่อวานก็ไม่ได้กินดีแล้วล้างแต่หม้อนี่แหละ
มีปัญหาอะไร
อ๋อไม่มีครับ
เอาสั่งของกินด้วย
เออ
เอาอะไร
ข้าวไข่เจียว
เอากรอบเปล่า
อ่าเอากรอบครับ
เอากรอบต้องใส่เปลือกด้วยนะ
โอ้ใส่เปลือกจะกินยังไงล่ะ
เอามึงไม่กินไปแล้วมึงกินเขี่ยทิ้งไปดิ
นี่กูโง่ดีกว่า
มีปัญหาไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีครับ
เอาหมวย
ค่ะ
ข้าวไข่เจียวด้วย
ได้ค่ะ
อ๋อวันนี้มีทีวีให้ดูด้วยเหรอ
มีทีวีดิ
แจ๋วเลยติดละครครับ
ป้าป้าทีวีนี่ซื้อมาใหม่เหรอ
ซื้อมาใหม่เพราะว่าวันนี้นะไม่ธรรมดาเดี๋ยวลูกค้าจะเต็มร้านเลย
เพราะอะไรครับ
เป็นวันแดงเดือดแล้วดูนั่งให้ไปที่ไปทางแล้วจะสั่งอะไรสั่งทีเดียวเลยนะ
สั่งทีเดียวเลย
เดี๋ยวให้พวกแฟนบอลมันมานะเด็กหงเด็กผีมานะหรือไม่มีเวลาสั่งแล้ว
อ๋อได้ครับเฮีย
เดี๋ยวมันจะดูฟุตบอลกันก็มาสั่งอาหารด้วย มาเดี๋ยวน้ำเนื้อมากินก่อน
ตุ้งเน่ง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 
อะไรอ่ะ
ตุ้งเน่งตุ้ง
อ๋อหนังตะลุงหนังตะลุง
ไม่ใช่เงาะป่าโอเค Love me love and you Love me love and you
เฮ้ย
ไอ้ผีไม่มีสารนะวันนี้บอกได้เลยเอ็งเสร็จข้าแน่
หุบปากไปดีกว่า
ทำไม
ไอ้เป็ดล่อน
เด็กหงหรือเด็กเป็ดวะ พูดอย่างนี้ได้คิดว่าแน่เลย
นี่
พี่
ให้ดูหน่อยเร็ว
พี่แทงผมทำไม
มันถุยอะไรใส่หัวกูเนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อนดูฟุตบอลอย่างเดียวนะอย่ามาทะเลาะกันเด็กหงก็ส่วนเด็กหงเด็กผีก็ส่วนเด็กผี หนูเป็นเด็กผีเหรอ
แน่นอนครับผม
ตัวเล่นในทีมนี้รู้จักหมดเลย
รู้จักทุกคนเลยครับเฮีย
ปีกขวาเด็กผี
มาต้า
ปีกซ้าย
มาแน่
กองหน้า
มาเที่ยว นี่นี่มาเที่ยว
นี่อย่างนี้ถ้าเด็กผีจริงเดี๋ยวถามนิดนึงประตูชอบใคร
ศักดิ์สิทธิ์อร่อย
ประตูผู้รักษาประตู
ยามไง
โอ้ย
ไม่เห็นแล้วเข้าไม่ได้ยามยืนฝางหมด
อันนี้เด็กผี
เด็กผี
เอาแล้วเด็กหงส์อ่ะ
โอ้ยนี่หง
รู้จักอย่างว่าแต่สโมสรหง ทุกสโมสรต้องรู้จักหมด
ถูกต้อง
เรารู้จักไง
รู้จักนี่บุฟฟอน
บุฟฟอน
แล้วเรา
บุฟเฟ่
ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตู
นี่โอลิเวอร์คาน
แล้วเรา
โอลิเวอร์เดิน
มีมีไหมมีไหม
ปีเตอร์ชไมเคิล
ปีเตอร์แล้ว
ปีเตอร์โปรดิฟาย
เดี๋ยวไอ้สลับตัว
นักเตะคนไหนชอบขอลูกอมเพื่อน
นักเตะคนไหนชอบเจอหลาด
ไม่ใช่
ใคร
เมสซี่เมสซี่เมสซี่
นักเตะคนไหนขับรถเร็ว
ขับรถเร็ว
เออ
เออลูนี่
เฮ้ยเฉียบ
ถูกเหรอ วิวัวฟุกอ่ะ
ไม่ถูกง่ายจังวะ
เอาหมวย
ครับ
ฟุตบอลมาแล้วไปเปิดฟุตบอลให้พี่เขาดู
เปิดให้ดูนะคะ
ต้องทำใจนะภาพมันไม่ค่อยชัดเพราะว่าติดหนวดกุ้ง
อยู่
จูนหน่อย
โอ้โห
ชัดไหมคะ
ชัดชัดเกือบจะชัดละนิดเดียวขยับนิดเดียว
แบบนี้ชัดเลย บอลมาเต็มลูกเลยเนี่ย
แต่ตรงนี้ไม่ชัดพี่
ช่างมันคนอื่นไม่ชัดแต่กูชัดคนเดียวพอแล้ว โอ้โห
ชัดแล้ว
บอลมาแล้วเว้ย
เออ
ดี
ไปไป
ดีเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยง
เฮ้ย
เลี้ยงเลย
เฮ้ย
เลี้ยงบอล
เลี้ยงกูด้วย
บ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้
เออ
ดีเออโอ้อย่าคลองดิจ่ายดิ
เออ
จ่ายด้วย
เออ
จ่ายดิ
เฮ้ย
จ่ายดิ
จ่ายบอลเหรอ
จ่ายให้กูดิ พี่อุมีตังค์ไงเนี่ย
เราไม่รู้จักกัน
เออเคลียร์เคลียร์
เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์บอล
เคลียร์กูทำไมเนี่ย
นี่มือไว
โอ้โหตลก
ซ่องซ่อง
ฮะ
ซ่อง
ส่ง
ซ่อง
ส่งบอล
ส่งกูด้วยกลับบ้านไม่ถูก
เดี๋ยวบอลจบแล้วค่อยไป
เฮ้ย
ครับ
โอ้ตายแล้วเฮียนี่อะไรทีวีเฮียเปลี่ยนเถอะภาพลบอีกแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูปรับให้นะ
เฮ้ยไม่ต้องอ่ะนี่ระวังวางไม่ทำอะไรอ่ะจ้องจะปรับแต่ทีวีไม่ต้องปรับเลยไปล้างหม้อล้างให้เอี่ยม
เฮียล้างหม้อจนกร่อนหมดแล้วนะ
เดี๋ยวว่าปรับให้เดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะมันทำไมวะเสาก็เพิ่งซื้อมาใหม่ๆโอ้มันต้องสัมผัสกับคงนี่หว่าเนี่ยอัวก็ต้องทำงานด้วยหรือไม่ได้ไปแฟนอะไรใช่ไหม
ป้าครับ
ไม่ได้ไปเด็กหงเด็กผี
ไม่มี
เอาลูกมาดิเลย
ทำอะไรกัน
เนี่ยช่วยไปยืมจับเสาให้หน่อย
อ๋อสัมผัส
จับให้มันชัดๆอ่ะเอาชัดๆแล้วก็บอกเขาด้วย
เฮ้ยหน่อยดิหน่อย
ขยับหน่อยขยับดีๆไม่ฟันนะขยับดีๆนี่
โอเคโอเคเฮ้ย
ตัดใจ
ผ้ามาเลยเฮีย ผ้ามาเลยเฮีย
ยกสูงดิยกสูงอะ เอา โอ้โห เอาขึ้นไปแตะกระสายเอาไปลุก ไปลุกไป ไปไป
โอ้โห
เฮ้ย
ให้แตก
จับแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อให้แตกกับสายไม่รู้
ยกขาขึ้นข้างดิ
ได้ครับ
ข้างนั้นน่ะเอาสัมผัส เอามือแล้วมือแตะตรงนี้
ได้ครับ
เออนั่นแหละแล้วชักไหมชักไหม
โอเคไหม
ไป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 แล้วไปไปเอาหัวก้มลงหน่อย
เหรอเอาหัวก้มเหรอไม่ต้องดูกันแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยบ้าบ้าเป็นของเล่นของพวกมึงไงฮะเดี๋ยวก็ไม่ชัดไปชัดไปดูที่บ้านนู่นกลับไปเลย
รู้อะไรอ่ะอย่าหยิบปืนนะ อย่า
ปืนวางอยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ยนี่น้องกูอะ เอาหมวยเคลียร์
นี่วันแดงเดือดเป็นไงมีแต่เลือด